สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ Xiaomi Mi Mix สาม เผยราคาในจีนเริ่มต้น สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จากในปีที่แล้ว Xiaomi ได้เปิดตัว Mi Mix สอง ในช่วงเดือนกันยายนใช่ไหมฮะ และได้เปิดตัวรุ่นปรับสเปคในชื่อ Mi Mix สอง เอส ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จากเวลาที่ผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้วครับ ก็ถึงเวลาที่จะเปิดตัว Xiaomi Mi Mix สาม จากรายงานที่หลุดออกมาเนี่ยจะบอกว่าเปิดตัวในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ และล่าสุดก็มีรายละเอียดที่สำคัญออกมาให้เห็นกันนั่นก็คือราคา โดยราคาที่หลุดออกมานั้นมีที่มาจากเว็บไซต์ในประเทศจีน โดยแสดงราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าราคาสูงกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อย ซึ่ง Mi Mix สอง เอส ที่ประเทศไทยเปิดตัวอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต้องรอดูราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนรายละเอียดสเปคเนี่ยฮะจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ สอง เค โดยเป็นหน้าจอ Full View แบบเต็มๆ ไร้ Notch Screen จากการใช้กล้อง Pop Up เลื่อนขึ้นลงได้เหมือนกับ Vivo Nex S โดยมีความละเอียดของกล้องหน้าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดสี่ห้า และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่ทีมงานนำฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ